เมกาโชว์ แบงค็อก 2024 มหกรรมงานแสดงสินค้าไลฟ์สไตล์นานาชาติสุดยิ่งใหญ่แห่งเอเชีย กลับมาอีกครั้ง เพื่อตอกย้ำความยิ่งใหญ่ในงานแสดงสินค้าระดับเวิลด์คลาสระดับโลก โชว์ศักยภาพประเทศไทย เมืองศูนย์กลางแหล่งรวม Outsourcing สินค้าไลฟ์สไตล์แห่งภูมิภาคตลอด 4 วัน ระหว่างวันที่ 17-20 กรกฎาคม ณ ศูนย์การแสดงสินค้าและนิทรรศการนานาชาติไบเทค
The Mega Show Bangkok is a vital platform for economic growth and significantly contributing to Thailand's local economy and tourism. We intend to establish Thailand as a leading sourcing hub in Asia.
งานนี้ของเมกาโชว์เนี่ยทางสสวหรือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ได้เข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือ SME ที่เป็นสัญชาติไทยนะคะจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 50 บูธด้วยกันนะคะ งานนี้เป็นงานที่จัดมาได้ 2 ปีแล้วนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยก็ถือว่า เป็นปีที่จัดแล้วมีคนเข้ามาร่วมงานรวมทั้ง buyers ที่เข้ามาซื้อในงานนี้เป็น percentage ที่มากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ การจัดงานในครั้งนี้จะทำให้ผู้ประกอบการ SME ในไทยเนี่ยสามารถที่จะ เพิ่มยอดขายแล้วก็กระเตื้องรายได้ไปยัง ตลาด ต่างประเทศได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ